โอ้ my god อ่าฮะ โอ้ฟักฟัดลม โอเค เช็คความแหลก สวัสดีครับผมพบผมมินคุงกับรายการ เอฟ ดี Gender Studio วันนี้เรามาอยู่กับเกม Undead เอ่อ อะไรไม่รู้นะครับผม เป็นเกมแฟตนั่นเอง เป็นเกมแฟตของ เป็นเกมแฟตอันไหนสักอย่างนั่นแหละ ผมไปเปิดเว็บ เว็บอะไรวะ Dark Horror Game นะผม แล้วมันไปเจอ เดี๋ยวก็จะลอง cast เกมของเว็บเนี้ยให้หมดดู เพราะมันมี Slender Man เยอะมาก <laughs> ขอย้ำว่ามันคือ Dark Horror Game เว้ยแม่ง เนี่ยผมเห็นตอนผมเล่นเกมนี้ครั้งแรกผมคิดว่าไอ้ตรงนี้มันดวงตา จริงๆแล้วมันไม่ใช่ อันนี้เป็นเกมแนว Zombie Survival Horror เป็นการเปิดประตูที่เหี้ยมาก กูต้องเดินชน แล้วเล่มวันผมจะจำดาบได้ไหมเนี่ย เริ่มตะเริ่มต้นมารู้สึกจะให้ดาบมั้ง อย่าหิว ตรงนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้ไม่มีอะไรครับผม ผมจำได้ เราต้องหาอาวุธก่อน อ่า ตรงนี้ไม่มีอะไร ไอ้ตรงนี้จะมีครับผม ผมต้องไม่สะดุ้งครับ เนื่องจากมัน ไม่สะดุ้งครับ เนื่องจากผมเคยเจอมาก่อน แล้วมันก็จะมีตัวเหี้ยมาด้านหลังเอ้ย มึงมา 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 อืม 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 โอ้แหลกแหลก มาไหม มึงมาทางไหน อย่าให้กูรู้นะ อ่า เอฟ เอส เอฟ เอส เครื่องของผมค่อนข้างกาก เอฟ เอส ตอนนี้ตกอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า นะครับผม ห้องนี้ก็จะมี มึงฟันกูโดนแค่ครั้งเดียว มีอะไรให้เก็บไหม นี่เนี่ย เป็นเกมแฟตที่แม่งเฮี้ยมากนะครับผม ฟันสิ่งของไม่ได้ อือหือศพแม่งเปิดประตูให้กูอีก โจ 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 มีอะไรให้เก็บไหม โจ โอ้ เอฟ เอส ต่ำลง fuck you มันจะมาทางไหนอีก โจ ตาย ฝั่งนู้นไม่มา เราไปได้ แล้วเราก็จะเจอกับอีกตัวหนึ่งด้านหน้านะ เนี่ย เปิดประตูไปปุ๊บเจอเลย จะเอ เอื้อเดดไปละ ไปละพักพวกฉันไปก่อนแล้วนะ วิ่งวิ่งวิ่ง เจออีกตัวหนึ่ง เฮ้ยฟันไม่โดน กูแหลกกูแหลกเข้าใจไหมกูแหลกไอ้เหี้ยเลือดเหลือเจ็ดสี่ ไปละ ฮัลโหล โอเค เกม horror ผมไม่ค่อยอยากแตะนะเนี่ยแต่มันก็ต้องแตะเนื่องจากไม่มีอะไร cast แล้วอะแล้วเกม horror ส่วนใหญ่จะเป็นแฟลชด้วยก็ค่อนข้างสบาย ตัว แล้วเราก็ต้องไปเก็บปืนฝั่งนู้นครับผมเป็นการ spoil เลยเนื่องจากว่าอันนี้เป็นคลิป Review คลิป Review เล่นส่วนใหญ่คลิป Review จะเล่นแค่ครั้งเดียวจบ นานๆครั้งจะมาเล่นย้อนอีกรอบนึงก็เออนะ อ่าเราจะเจอ เรายังไม่เก็บครับเราเก็บกระสุน จะเจอกับเชือดกาย อู้หูอืมอืมอืม อืมเจ็บเลย น่าจะมีกระสุนแถวนี้อีกนะ มันมาอีกแล้วครับ ยิงไปก่อนหนึ่งนัด แล้วเอาฝัดดาบฟันต่อ เอื้อเอื้อ reloading โอ้เล็งได้ด้วยว่ะ เอื้อ reloading ประตูรู้สึกทุกประตูจะเปิดไม่ได้มั้ง จากที่ผมเล่นมาแล้วรอบหนึ่ง ทุกอย่างเปิดไม่ได้ ลูกซองไอ้นี้ซะด้วยนะ อะไรมึงอะ อู้อุ้ยอะไรวะอู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มียาฮิวไหมอยากได้ยาฮิวมากเลยตอนนี้ มีผีลอยได้อยู่ วิ่งมาแล้ว กูอยากได้ยาฮิว ผมจำได้ว่ามันจะมีไอตัวเหี้ยไอตัวนั้นอีกรอบหนึ่ง อู้นั่นไงมาแล้วมันมาแล้ว เอาไปใช่ อู้อุ้ย เลือดแทบหมด กูอยากได้เลือด อู้มาอีกตัวนึงละ โอ้โหเฮ้ย เลือดจะหมดแล้วเนี่ย เลือดกูจะหมด อยู่แล้วเนี่ยไอ้สัตว์ วิ่งฝ่าน้ำไปวิ่งฝ่าน้ำไป รีบฝ่าน้ำไปรีบฝ่าน้ำไปรีบฝ่าน้ำไปเลือดจะหมดแล้วเลือดจะหมดแล้วถ้ากูตายคือแม่งจบ Review แน่นอนรีบฝ่าน้ำไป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 ฝ่าน้ำไป ประตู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 เปิดแม่งปึ๊บเอ้ยเฮ้ยจด เอ้ย ฟักโยโอ้ยแม่ง ยาฮิวอยู่ตรงหน้า ไม่ยาฮิวกู อ้าว จบงี้เลยอ่ะ จบงี้เลยอ่ะเล่นต่อไม่ได้โอเคขอจบการ Review เพียงเท่านี้ครับผม เหี้ยอะไรวะเนี่ย